กราบสวัสดีมิตรรักเกมเศรษฐีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีเวนต์ใหม่อีกตามเคย อีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์หลุมดำนะครับ ก็จะมีจี้เข้ามาใหม่ก็คือ Limited Edition เครื่องกำเนิดหลุมดำกระโดด แล้วก็จี้ที่เลหลังก็ Limited Edition บัตรเชิญหลุมดำนะครับ เราก็สามารถเติมให้มันเป็น Limited Edition ได้นะนี่ผมก็เติมไว้แล้วนะ บัญชีนี้ผมก็จับมาแล้วนะครับ นิดหนึ่ง ซึ่งมันก็ยังไม่ปิดขาดอยู่ชิ้นเดียวนะครับ ก็จี้สำหรับใครที่ไม่ปิดเลยนะ ก็จะมีอ่า <coughs> เครื่องขยายหลุมดำแม่นยำนะครับ ส่วนหน้าตาที่ไม่เป็น Limited ก็แบบนี้เลยก็ไม่ได้ต่างจาก Limited สักเท่าไหร่นะหน้าตามันนะ ดูดิเนี่ย ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ <coughs> ใครจะเติมก็ได้หรือไม่เติมก็ได้นะครับ แต่ผมก็เติมไว้แล้วล่ะ ส่วนสิ่งที่มันให้หานะครับ ก็คือ A บวกกับ A ธรรมดา A บวกก็คือเครื่องกำเนิดหลุมดำ A บวกหาให้ครบแปดอันนะครับ แล้วก็ A ธรรมดา สปริงกระโดด A ธรรมดาก็หาให้ครบ สิบสอง อันนะครับ คือหาสองแล้วก็หาสามแล้วก็มารวมเป็นหลุมดำจักรวาล S นะครับนี่วันนี้ผมก็ได้มาสามอันแล้วนะ ขาดอีกแค่ A บวกชิ้นเดียวนะ สิ่งที่ผมยังไม่ปิดนะ นี่ผมขอบ่นนิดนึงนะ ก่อนที่จะไปอธิบายจี้แล้วกัน ก่อนที่จะไปอธิบายจี้นะ <coughs> โอเค เรามาดูกันว่าผมซื้อแพ็คอะไรไปบ้าง อันนี้ผมก็ซื้อแพ็คลึกลับที่มันขึ้นมาตรงนี้นะ ก็คือเขาเรียกว่าแพ็คลึกลับที่ขึ้นมาแถบๆตรงเนี้ย คือ เก้าสิบเก้า บาทนะ ก็ตีไปเลยร้อยหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันก็ เก้าสิบเก้า บาทก็ตีไปเลยร้อยหนึ่ง ซึ่งแพ็คลึกลับผมซื้อมาหนึ่งร้อยกันแล้วกัน แล้วก็แพ็คนี่อีก อ่า ซื้อมาสองแพ็คในสองทับสองก็เป็นสามร้อยแล้ว แล้วก็ซื้อแพ็คนี้อีก สามสิบห้า บาท คือซื้อสองแพ็คนี่ของผมนะ ได้แค่ A ธรรมดาไม่ได้ A บวกเลย คืออยากปิดมากนะครับ แต่มันก็ยังไม่ได้อีกตามเคยนะครับ คือผมก็จะสะสมเพชรเอาก็แล้วกัน ขาดอีกแค่ชิ้นเดียวนะครับ แล้วผมก็ซื้อ Limited Edition ไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับนะ หนึ่งทับสองก็คือซื้อไปหนึ่งชิ้น ก็สามารถทำเป็น Limited ได้ ก่อนที่ผมจะไปจับอีกบัญชีหนึ่ง ผมก็จะอธิบายจี้ให้ฟังก่อนละกันนะครับ มาถึงขั้นตอนการอธิบายจี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปจับจี้ใหม่นะครับ บัญชีนี้ก็ปิดอยู่แล้วแหละ แต่ผมก็จะจับให้ดูว่ามันใช้เพชรเท่าไหร่มันถึงจะปิดแบบแน่นอนอะไรประมาณนั้นนะ ก็มันก็แล้วแต่บัญชีด้วยแหละ มันไม่ตายตัวนะ อันนี้ผมก็ขอพูดไว้ก่อน ส่วนอ่า เครื่องกำเนิดหลุมดำกระโดดเนี่ยก็คือ เราจะตกแลนด์มาร์กหรือเราจะสั่งเป็นแลนด์มาร์ก สามารถ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถติดตั้งหลุมดำได้นะครับ แล้วก็อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถเพิ่มค่าผ่านทาง คูณสอง แล้วย้ายไปเมืองของเราเมืองไหนก็ได้นะ อันนี้อธิบายเพราะคร่าวๆก็ ไปสามารถดูความสามารถของมันได้ที่อ่า อ่าเครื่องมือการอธิบายจี้เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าเขายังไงนะครับสำหรับคนที่เขาไม่เป็นนะ ก็น่าจะเข้าเป็นทุกคนแหละ แล้วก็บัตรเชิญหลุมดำนะครับ ก็โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ติดตั้งหลุมดำเหมือนกัน แล้วจะตกหรือสั่งแลนด์มาร์กก็สามารถติดตั้งหลุมดำได้เหมือนกัน แล้วก็โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ อัญเชิญฝ่ายตรงข้ามมาตกในแลนด์มาร์คของเรานะ แลนด์มาร์คที่เรายืนนะ แล้วจ่ายค่า marble เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถึงจะอัญเชิญมันได้นะครับ ก็อธิบายพร่าวๆก็เราก็ไปดูที่สมุดภาพได้นะ ถ้าใครไม่เข้าใจในการอธิบายเมื่อกี้เนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะเข้าใจแล้ว เนี่ย แล้วก็ จี้ใหม่ เนี่ย ก็ชิ้นนี้เลย แล้วก็หลุมดำก็ ชิ้นนี้เลยครับ บัตรเชิญหลุมดำก็ประมาณนั้นนะครับ มาเรามาตัดไปบัญชีใหม่แล้วก็จับให้ดูเลยว่าจะหมดเพชรไปเท่าไหร่ มาดูกันครับ เอาละครับ อันนี้ผมก็มาบัญชีใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมผมก็จะจับให้บัญชี อี โว ชาละวันแล้วกัน นะ มันน่าจะเข้ากันนะ เพราะว่ามันมี สั่งแลนด์มาร์กแล้วก็จี้ใหม่ก็กลับเมียงได้ด้วยนะ เวลาสั่งแลนด์มาร์กเสร็จโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งหลุมดำแล้วก็กลับเมียงนะ โอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลับเมียงได้ด้วยนะ ซึ่งมันน่าจะเข้ากับบัญชีใหม่มากนะ มา มาลองดูแล้วกัน ผมมีอ่ะ แปดพันแปดร้อย เพชรนะ ว่าจะหมดไปเท่าไหร่นะครับเว้นเนี่ยนะ จับสดๆโชว์กันสดๆเลยแล้วกัน สุ่ม แล้วก็จี้เชียงล้างจับ ห้าสิบ จนกว่าจะได้นะครับ จับครั้งแรกไม่ได้แล้วครับ ไป ไปต่อ เอ้ยผมลืมดูกล่องจดหมายของผม ได้ A บวกมาหนึ่งแล้วก็ A ธรรมดา ไม่นับแล้วกัน A ธรรมดา นับแค่ A บวกพอครับ แปดอัน นับ A บวกแปดอันครับ จับไปเรื่อยๆครับ แปดพันแปดร้อย นะ มาดูกัน <coughs> อาจจะปิดประมาณ เจ็ดพัน เพชรนะ คิดว่านะ เฮ้ย A บวกออกสองว่ะออกง่ายกว่าบัญชีเนี่ย บัญชีนั่นก็ออกง่ายนะ แต่เพชรผมหน่อยไปนะ เพชรผมตอนแรกมีห้าพันกว่า แล้วก็ไปตีบวกคอมโบเพชรนะ บัญชีที่ขาดอีก A บวกอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งมันก็ปิดอยู่แล้วแหละ ผมก็อาจจะลงทั้งสองคลิปนะ ส่วนบัญชีที่ยังไม่ได้เนี่ย ผมอาจจะลงล่าช้านิดนึงนะครับ แล้วๆอ่ะ วันที่ปิดเว้นนั่นแหละ วันสองวันนะ ก็น่าจะได้เพชรมาเยอะแล้วก็จับให้ท่านผู้ชมดูแล้วกัน แล้วก็จะปิดเว้นให้ท่านผู้ชมดูประมาณนั้นนะ บัญชีนั่นนะ ผมว่าน่าจะเข้ากับชาละวันมากนะ จี้ใหม่เนี่ย ซึ่งจากที่ผมอธิบายไปแล้วเนี่ย น่าจะเข้ามาก เพราะชาละวันนี่ก็ อีโวชาละวันนะไม่ใช่ชาละวันเฉยๆนะ ชาละวันเฉยๆเหมือน เหมือนจะเก่งกว่าหรือเปล่านะ ส่วนอีโวชาละวันเนี่ยก็ได้จี้ชิ้นนี้นะก็ ถือว่า โหดขึ้นมาเลยนะทีเดียว เราแค่แค่หา จี้สางโลให้มันแค่นั้นเอง ก็น่าจะโหดมาก ขาดจี้สั่งโลอีกชิ้นหนึ่งนะชาละวันนะบัญชีนี้ ก็น่าจะเล่นได้เลยแหละ ในจี้ชิ้นนี้มาก็ถือว่าเล่นแผนที่โลกได้สบาย ซึ่งหลายๆคนก็ไม่ได้เล่นแผนที่โลกกันแล้วเนาะซึ่งมันเล่นยาก หลายคนก็หันไปเล่นแผนที่มัลติเวิร์ส แผนที่เมิร์ดแลนด์แผนที่อารีนาเนี่ยแหละประมาณสามแผนที่นี้แหละที่เล่นคนเล่นดีมาก อย่าไปยังพื้นที่ได้อ่า ขอขายแล้วกันขายอะไรออกบ้าง ขายหมดเลยแล้วกันทั้ง A บวก A อะไรเนี่ย ซึ่งผมจะไม่ขยายช่องแล้วกันเพราะว่าย่าน เพราะว่ากลัวเพชรผมไม่พอนะ แปดพัน แต่ผมว่ามันพอแน่นอนละตั้ง แปดพันแปดร้อย หมดไปอ่าพันเพชรกับอีกหนึ่งร้อยเพชรนะ ก็ได้ A บวกมาสองนะครับก็ถือว่าดีมากเยอะ ถ้าใครไม่ปิด A ธรรมดานะ อยู่ในนั้นก็มีนะครับร้านร้านค้าลูกอมดาวนะ ก็ A บวกนี้แหละนะจะออกยากมาก นี่ผมก็ หายเป็นโควิดแล้วนะครับแต่ก็ มีไอบ้างเล็กน้อย ไม่มากเท่าไหร่ โอ้เปิดยาวไปครับเปิดยาวไป ไม่อยากให้มันเกินยี่สิบนาทีคลิปเนี่ยคือ จับจี้บางครั้งก็นานกว่าจับตัวละครนะตัวละครมัน ใช้ทีละสองร้อยเพชรไง มันก็เลยอาจจะปิดไว้นิดนึงนะครับ ส่วนจี้ก็อาจจะราวๆยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะ ก็น่าจะปิดแล้วนะ จี้ใหม่ครับจะมาทดสอบจี้ใหม่กับ อีโวชาละวันให้ดูแล้วกันสัก ตาเนาะพอปิดเว้นละ อืม เหมือนไป จะ จะสองพันแปดแล้วครับหมดไปจะสองพันแปดแล้ว คือเปิดอย่างเดียวเลยนะครับคือแบบ เปิดอย่างเดียวให้มันปิดไปเลยเผาเพชรรัวๆคือ จะเอาปิดไว้อย่างเดียว ไม่เอาไม่อยากทำคลิปให้มันนานนะครับเพราะจะเล่นให้ดูสักหนึ่งตาแล้วกัน มันน่าจะเข้ากันอยู่นะ <coughs> เพิ่มค่าผ่านทางคูณสองเลยเออก็ก็โอเคอะ เราค่อยหาจีเพิ่มเอาก็แล้วกัน อืม ดีที่มันมีกลับเมียงเราชาละวันพอกลับเมียงได้ ค่าก่อสร้างร้อยยี่สิบเพิ่มไง คือดี ส่วน บัญชีที่แล้วก็ น่าจะบัตรเชิญ ให้อ่าบัตรเชิญสั่งหลุมดำได้ด้วย ให้อะไรอะ <coughs> ตำนานฮารายองของผมนะ ซึ่งน่าจะให้ลูกรักผมบัตรเชิญ บัตรเชิญหลุมดำ เอ้ยหมดไปเยอะแล้วนะเนี่ยเริ่มหมดไปเยอะแล้ว ถ้าไม่ปิดก็สามารถซื้อในร้านค้าลึกลับได้อีกเช่นหนึ่งนะครับ คือจะเป็น A บวกนะที่ผมได้มาตอนนั้น แต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ A บวกหรือเปล่าซึ่งซื้อเติมก็เก้าสิบเก้าบาทร้านค้าลึกลับได้มาหนึ่งชิ้น ย้ายไปยังพื้นที่จัดเก็บครับ ขายต่อ ขายหมด <coughs> ใจจริงก็อยากขยายช่องนะครับแต่รออีเวนต์ เขาบอกว่ามันมีอีเวนต์เปิดช่องฟรีอะไรประมาณนี้ช่องเก็บของ ช่องการ์ดตัวละครอะไรประมาณนี้นะ นี่ผมก็จะรอแล้วกัน อ๋อมันคือเงียบทะละ มันล็อกมันล็อก ช่วงนี้มันกำลังล็อก มันกลัวผมมาเปิดได้ไว้เกินไป อ่ะ A บวกไอ A ธรรมดาออกมา A ธรรมดาเริ่ม เริ่มออกมาเรื่อยๆนะ อ้าวใจเริ่มวิวแล้วเนี่ย เฮ้ย มาหน่อยสักนิดก็ยังดี A บวกครับ A บวกขอ A บวก สักชิ้นหน่อยมา มาแต่ A ธรรมดานะครับ สะสม A บวกให้ครบแปดชิ้นแล้วก็ A ธรรมดาให้ครบสิบสองชิ้นนะก็จะเป็นการปิดเป็น ก็อาจจะปาไป เก้าพัน เพชรก็เป็นได้นะ ไม่เกิน เก้าพัน นะจี้ทุกจี้อ่ะ หกพันห้า หกพันสี่ หกพันห้า จนถึง เก้าพัน นะครับได้ A บวกมาชิ้นหนึ่ง ก็เป็นสามชิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อืมเดี๋ยวจะเปิดปิดกล่องแล้วนะ ไอ้บวกสามชิ้นนะครับ ขาดอีกห้าชิ้น คือผมเปิดไวมากครับ กดคลิกอย่างเดียว คลิกจนมือเริ่มเก่งแล้วเนี่ย เอธรรมดาได้อีกอันหนึ่งครับ เอธรรมดามาอีกแล้วครับ คือเริ่มเยอะแล้ว เอธรรมดา ก็ยังไม่มาอีกตามเคยครับ ก็เล่นได้หลายแผนที่อยู่นะ จี้ใหม่เนี่ย คือเล่นแผนที่โลกได้เนี่ย คือดีอยู่ ก็มีคนทักแชทมานะจังหวะนี้คือ เดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกัน แชท Facebook นะครับ สงสัยมีคนทักมาถามหรือเปล่าว่า ได้เข้าดูอีเวนต์ใหม่ยัง น่าจะประมาณนั้นนะ จับต่อครับ ร้านค้า จี้เชียงราง หมดไปอ่าสามพันกว่าเพชรครับ ได้เอบวกมาสามชิ้นอยู่ ชิ้นละพัน อ่ะ มาเปิดนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะเต็มละ ขอไปอย่างไวนะครับ ขอจับอย่างไว ปิดเว้นให้ดูแบบไวๆเลยละกัน หรือไม่ต้องรุ่นอะไรมาก เพราะว่าเพชรเราเยอะอยู่แล้ว ยังไงก็ปิด คิดเลย ไม่เกิน เก้าพัน ไม่เกิน เก้าพันห้าร้อย แล้วไม่ต่ำกว่า หกพันห้าร้อย นะ คิดว่าเว้นนี่นะ จากการเดานะครับ ไม่เสมอไปนะครับ บางคนก็ปิดยาก แต่ส่วนมากจี้ก็ไม่ ส่วนมากไม่เกิน เก้าพันห้าร้อย อยู่แล้วแหละ อย่างน้อยก็ เอบวกมาเป็น เอ่อ สี่ชิ้นครับ <coughs> ขาดอีกสี่ชิ้นครับ มาครึ่งทาง ได้ครึ่งทางแล้ว อย่างไวครับ เพชรเยอะเนี่ยมันไม่หวาดเสียวเท่าเพชรน้อยนะ <laughs> บัญชีที่เราเนี่ยเติมไปอ่ะ สามร้อยเจ็ดสิบนะ ยังไม่ปิดนะ ขาดอีกชิ้นเดียว ก็ เดี๋ยวก็ปิดละ ทำภารกิจ ทำอะไรให้มันได้เพชรเยอะๆ เดี๋ยวก็ปิดแล้วบัญชีนั้น ก็อาจจะลงสองคลิปแหละ แต่คลิปหนึ่งก็อาจจะลงช่วงเขาเรียกว่า ปลายปลายเว้น เอธรรมดาออกอีกนะครับ มันก็ยังไม่มาอีกตามเคย เอบวก อ่า เอบวกหาชิ้นครับ ขาดอีกสามชิ้น เหมือนชิ้นละพันน่ะ เหมือนชิ้นละพันจังหวะนี้ จับอย่างไว้ครับ จับอย่างไว้ เดี๋ยวคลิปจะกินเวลาไปนานเกิน อ่ะ เต็ม คะแนนเต็มนะครับ เปิดคะแนนก่อน ของเราที่น่าจะเต็มไหม เพราะว่าช่องเราเปิดแค่หนึ่งร้อย ก็รอ รอเขาเรียกว่า รออีเวนท์ที่เขาเปิดช่องฟรี มีคนบอกผมว่ามันมีอีเวนท์ที่เปิดช่องฟรีอยู่ อันนี้ผมก็รออยู่นะครับ ซึ่งมีคนมาคอมเมนต์ไง มีอีเวนต์เปิดช่องฟรีก็รอต่อไปนะครับ ดีกว่าไปเสียเพชรครับ เสียเพชรหาไม่ยาก บางครั้งเราหาเพชรไม่ยาก บางครั้งเอาเพชรไปเปิดช่องเมื่อเนี้ยไม่ปิดเว้นนะบางคนนะ ก็อย่าเพิ่งขยายก็ขายไปครับ ขายไป แนะนำขายออกก่อนดีกว่า เอาเพชรมาจับอีเวนต์ดีกว่า ปั้นในตัวละครเรา ติดไหนอ่ะ คือชนะมากกว่าแพ้เออ หาพยายามหาจี้ให้มันตรงสายนะครับ ซึ่งจี้ชิ้นนี้ก็ไม่ได้ตรงกับอ่า ตัวของผมเท่าสักเท่าไหร่หรอก ก็เท่าไหร่ละไปดูก่อน คือ A บวกเริ่มออกเยอะแล้วนะครับ ก็หกชิ้นนะครับ ขาดอีกสองชิ้น ส่วนอันนี้ก็เหลือสิบสามแล้วไม่ต้องไปนับมันนะครับ <coughs> ก็ร้านค้าครับ จับต่อ จี้เชียงหลาง แล้วก็ไป อีกสองชิ้นครับ อีกสองชิ้นก็ปิดเว้นนะครับ มา เต็มนะครับ คะแนนเต็มอีกหนึ่งรอบเป็นรอบที่สามแล้วปะเนี่ย รอบที่สามหรือรอบที่สี่แล้วไม่รู้ ขาดเหลือสามพันผมว่ายังไงก็ปิดแน่นอน คือ A บวกเหมือนชิ้นละพันนะ ตกเก็บชิ้นละพันเลยนะ A บวกเนี่ย ก็ถือว่าจี้ก็เว้นนี้ก็ถือว่าม้าดีอยู่ ถึงไม่ใช่จี้ดาร์ก ว่าจี้ดาร์กก็ มันก็ยังไม่มีนะ มันก็ยังไม่มี มันก็ยังไม่มีม้า จี้ดาร์กอ่า ของอ่าจี้บัตรเชิญนะ บัตรเชิญอ่าบัตรเชิญลุมดำเนี่ย นี่ขาดอีกชิ้นเดียวครับ เฮ้ยเดี๋ยวขาดอีกชิ้นเดียวผมขอไปอ่า ไปนี่ก็แล้วกัน ไปดูอ่าในกล่องจดหมายนะ เพราะว่าของผมมี สะสมจี้มานิดนึง <laughs> สามกล่องหรือเปล่าเนี่ย คือหน่อยไปเปล่า คือไม่ได้สะสมหรอก คือรับมา เรามาเปิดตอนอีเวนต์นี่แหละ อ่า คือยังไม่ได้นะครับ บางคนมาเปิดในแบบกล่องจดหมายที่สะสมกล่องมานะคือ สะสมมาเปิดอีเวนต์ได้เหมือนกันนะครับบางทีก็อาจจะได้อีเวนต์นะครับเป็นบางคนนะ ส่วนของผมก็ บางครั้งก็ได้ในการจับกี้จากการจับหลายๆอีเวนต์ที่ผ่านมา A บวกอ่าขาดชิ้นเดียวครับขาดชิ้นเดียวปิดเว้นครับ มา อย่าตั้ง สามพัน เพชร ยังไง A บวกก็ต้องออกแน่นอน ก็ ก็ถือว่า ปิดเยอะพอสมควรเยอะ ปาไปหาพันกว่าเพชรละอ่ะ A บวกครับปิดเว้นครับ ก็ไล่เลยละกัน <coughs> บวกลบคูณหารก่อน ขอบวกลบคูณหารแป๊บนึงนะครับ อยู่ไหนละเคียงคิดเลขผมไม่ได้เตรียมไว้ด้วยนะ เคียงคิดเลขครับ แปดพัน แปดร้อย ลบ สามพันหนึ่งร้อยนะ สามพัน หนึ่งร้อย เฮ้ย ปิด ห้าพันเจ็ด นะครับวันนี้ของผมปิด ห้าพันเจ็ด นะ ก็มารวมให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็จะเล่นชาละวันให้ดูตาหนึ่งแล้วกันว่ามันเข้ากันไหมแต่ชาละวันผมยังไม่มีโล่นะครับ ก็อาจจะเจอพวกโจมตีหนักๆก็อาจจะยังไม่ได้นะ ซึ่งมารวม รวมเป็นดีกว่า <coughs> รับไปชิ้นแรกครับ อ่ารับไป ชิ้นที่สองครับ อ่าก็จะได้นี่เครื่องขยายหลุมดำนะแต่อย่าไปแลกนะครับอย่าไปแลกผิดนะแลกผิดนี่คือจบเลยนะ ช่ำเลยนะ รับไปครับชิ้นที่สามครับ ชิ้นสุดท้ายครับชิ้นที่สี่ครับรับไปครับชิ้นที่สี่ ก็ ผมจะรับเป็นจี้ใหม่กันแล้วกันเครื่องกำเนิด เครื่องกำเนิดหลุมดำกระโดดนะ เปลี่ยนครับมันจะกระโดดดีขนาดไหนมาดูกัน มา มาอัปเกรดจี้ใหม่ครับ ไหนล่ะ อัปเกรดนะครับจี้ใหม่ ขอเพิ่ม A กันแล้วกันไป ตีคลิกเลยครับให้มันอันนั้นไว้ให้มันอัพไว้ คลิกอัปเดตอัพแล้วก็อัปเดตแล้วก็คลิกเลยครับให้มันอัพไว้ ก็ นี่ โอเค เราออฟมัน มารวมออฟนิดนึงสักนิดนึงกันแล้วกัน ออฟมันก็จะเป็น ออกเกาะดีไหม เฮ้ยออฟมันหลุมดำก็ ใส่หลุมดำให้มันดีกันวิกตอรี่โอเค มันน่าจะได้อ่าเขาเรียกว่ากันวิกตอรี่มาฟรีนะ เอ้ย ได้มาฟรีไม่ใช่ได้มาฟรีดิต้องเสียนี่อันนึงนะ มันไม่ใช่ของสะสมนะครับ อืม สำหรับของสะสมนะ ไหนล่ะ ไหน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  อ้าว อ๋ออยู่ข้างบน นะ จี้นะได้รับแค่สองชิ้นนะครับมามาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรนะ จะได้ของอ่ากากหรือของดีมา ได้รับแค่สองชิ้นนะครับสะสมอ่า เอธรรมดามา อ๋อได้ทำอ่าของกาก ก็ว่าได้ ก็ อืม เฮ้ยไม่ใช่สองชิ้นเนี่ย อ๋อสะสมไปครบสองชิ้นแล้วจับได้กี่ชิ้นอ๋อสามชิ้นตรงนี้สองทับสามอีกชิ้นสุดท้ายนะครับจะได้อะไร อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ตอนแรกอ่ะผมเล่นให้ดูแล้วแหละซึ่งมันก็ถือว่าคอมโบกันได้อยู่แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมเนี่ยมันออกยากมากเลยนะเอ้ยไม่ใช่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเคลื่อนย้ายเพิ่มค่าพันทั้งสองเท่าแล้วเคลื่อนย้ายเนี่ยมันคือมันออกยากอยู่นะสำหรับผมนะ ผมก็เล่นไปแล้วแหละ ถ้าเล่นให้ดูเนี่ยคือเกมเมื่อกี้มันยาวมากก็เลยไม่ได้ลงนะครับผมขอตัดออกแล้วกัน ส่วนนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนอีเวนต์ใหม่ การ์ดตัวละครมาผมจับแน่นอนนะครับ สำหรับคาจี้มาในเว้นผัดๆไปผมก็จับแน่นอนครับจับทุกเว้นนะครับส่วนวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับบ๊ายบายครับ